เลขไมล์ 33,000 กิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้นะ เพราะว่านี่เดี๋ยวให้ดู คันนี้เข้าศูนย์อยู่นะครับ ล่าสุด ที่ Honda นะครับ เข้าศูนย์ วันที่ 1 เดือน 3 นะครับ ปี 68 ตอน 31,000 แสดงว่าเข้าศูนย์มาได้แค่ 2,000 โลนะครับ ระยะต่อไปก็คือนู่นนะครับ 41,000 หรือว่าเดือน 9 นะครับ นี่ของ Honda เขาเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แม่น้ำจาก Pro Autocar นะครับมีรถสวยๆรถใหม่ๆสภาพป้ายแดงมาอีกแล้วนะครับวันนี้เป็น Honda BRV นะครับเป็นตัว All New เลยครับเป็นตัวหน้าใหม่โฉมเดียวกับป้ายแดงเลยนะครับปี 2022.23 นะรถเพียงแค่ 2-3 ปีเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลไมล์แท้โครงสร้างเดิม 100% นะและเป็นสีขาวพิเศษเป็นสีขาวซันไลท์นะครับผมสีขาวสวยงามมากๆเลยนะครับโครงสร้างเดิม 100% ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับและเป็นตัว 1.5 EL หรือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Honda BRV คันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างและออปชั่นต่างๆมีอะไรน่าสนใจนะครับทำไมถึงเป็นรถที่ขายดีก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับวันนี้ผมพามาชมกันนะครับผมก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับหากกดติดตามเรียบร้อยนะก็มาชมกันได้เลย Honda BRV 1.5 EL นะครับนี่ครับกระจังหน้าเขานะครับมีโลโก้ RS RS นี้เป็นเจ้าของเก่าแต่งมาให้เพิ่มนะคะเพราะว่าของเดิมเขาตัวนี้ไม่มีรุ่น RS เนาะใส่โลโก้หน้าโลโก้ท้ายมาเพิ่มความเท่ความสวยงามนะครับ ก็นี่ครับสีเดิมๆเลยนะรถไม่เคยเก็บสีนะอาจจะมีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับนี่นิดเดียวเองนะครับผมไฟหน้าต่างๆนะครับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับผมเท่มากนะครับ ไฟหน้าตัดหมอกครบนะครับก็สีขาวเนี่ยพอยิ่งโดนแดดเนี่ยเห็นไหมครับความสวยของสีขาวซันไลท์เนี่ยสวยงามมากนะครับเท่มากเลยสีนี้มีเฉพาะ Honda นะครับผมแล้วก็ยางครับเป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับคันนี้ได้ยางปี 2022 เป็นยางปลายปีนะครับเพราะคันนี้มันเป็นปี 22.23 ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กกันรอยปัดเงานะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะโช้คอัพเดิมช่วงล่างดีมากครับ Honda BRV ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ก็จะมี lane watch นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับจะมี lane watch อยู่ฝั่งนี้นะครับผมไฟ LED ตรงนี้นะครับกันศาสตร์เดิมๆโรงงานนะครับเท่มากแล้วก็เจ้าของเก่าใส่ที่ครอบมือมาด้วยนะครับผมนี่กุญแจจะเป็น smart key เนาะก็สามารถปลดล็อกประตูตรงนี้ได้นะครับผม สภาพใหม่มากนะครับใหม่จริงๆเปิดมาถึงปุ๊บนะครับได้กลิ่นเบาะกลิ่นหนังของความใหม่เลยนะครับหนังต่างๆพลาสติกต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค นะครับนี่ให้ดูครับตอกกลมชัดเรียงสวยนะครับสภาพดีสภาพสวยเบาะหนังเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่เห็นไหมว่ายังห้อยแท็กของ Honda อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าเข้าส่งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็นี่ครับสภาพเบาะต่างๆแอร์ก็จะมีแอร์หน้ากับแอร์ตอนท้ายนะครับเป็นแอร์2ตอนเพราะคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ ด้านข้างนี้นะครับนี่ครับดู น็อตต่างๆได้หมดเลยครับน็อตบนน็อตล่างแล้วก็สติกเกอร์เพจตัวถังนะครับตรงตามเล่มนะครับคันนี้ก็ รถผลิตที่อินโดนีเซียนะครับจัดจำหน่ายโดย Honda Motor ประเทศไทยนะครับผม แล้วก็เพจเดิมๆเลยนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับติดฟิล์ม Extra Co มาหมดแล้วนะครับเจ้าของเก่าทำมาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับผมชอบเบาะนะเบาะรถสภาพคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับอเนกประสงค์มากๆนะครับ นี่มาดู เม็ดอาร์ประตูต่างๆนะครับเดิมหมดเลยนะครับ ต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับสภาพดีสภาพเดิม นะครับนี่เดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ marking ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่สวยงามมากนะครับเบาะต่างๆสวยงามมากนะครับ belt ต่างๆก็ถือว่าอยู่ครบหมดเลยนะครับพับเบาะทางนี้ขึ้นนี่ ขึ้นเบาะแถว3ได้นะครับดูตามรางเบาะได้นะครับไม่เป็นสนิมนะแสดงว่าอะไรแสดงว่าน้ำไม่ท่วมนะครับมาสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับถ้าน้ำท่วมมานะครับตรงนี้เป็นสนิมแน่นอน เบาะแถว3ไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอคนนั่งเบาะแถว3นะน้อยมากๆนะครับไม่ค่อยเจอเลย คันนี้ถือว่าสภาพดีมาก ยางหลังฝั่งซ้ายยาง Bridgestone สเปคเดียวกันหมดนะครับ ยางปี 2022 ปลายปีนะครับสเปคเดียวกันหมดเลยเพราะยางติดรถป้ายแดงมานี่เห็นไหม ยัง marking ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ดิสเบรกจะมีแค่คู่หน้านะครับข้างหลังจะเป็นเบรกดำนะครับส่วนโช้คอัพก็จะเป็นโช้คอัพเดิมๆเลยนะครับ BRV นะครับโฉมเนี้ยมันจะคล้ายๆตัว WRV นะครับคำออกมาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคันนี้ผมเรียกว่ามันสวยกว่านะครับด้วยทั้งสีทั้งไฟต่างๆเป็นไฟ LED นะครับนี่ไฟท้ายสวยงามมากเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยหลังครบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ RS นี่เจ้าของเก่าใส่เพิ่มนะครับพอแปะไว้มันก็ดูเท่นะเหมือนพวก TRD Sportivo ของ Toyota ครับแต่นี้ก็เป็น RS ของ Honda เขานะครับแต่ว่า RS นี่ไม่ใช่ของแท้นะเป็น RS แบบว่าใส่สวยๆอย่างเดียวนะครับยังอะไรเดิมนะครับแล้วก็ปลายท่อเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็รถมันมีสติกเกอร์พรีเมียมพรีเมียมเนี่ยมันคือเป็นการพ่นกันสนิมมาจากศูนย์ Honda เขาเลยนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงครับช่วงล่างไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอนเมื่อกี้ให้ดูกันเนาะโอเค ก็นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับซ้ายขวา นี่ฮะแล้วก็ ตะเข็บ สวยมากนะครับ ซ้ายขวาเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เบาะตรงนี้ก็ พับได้นะครับพับตรงนี้นะ ก็จะสามารถวางของได้ปกตินะครับนี่ก็จะมีชั้นวางของเนาะ ฝั่งขวานี่ก็จะมีนี่ตัวขันอยู่ฝั่งขวานี้นะครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับข้างหลัง แล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆกล้องหลังเดิมอยู่ครบหมดเลย สภาพสวย body เดิม100%นะครับไม่ชนหนักไม่ผิวข้ามแม่น้ำท่วมแน่นอนสีขาวมุกเป็นสีขาว sunrise นะครับสวยงามมาก สภาพดีเลยนะครับยางหลังฝั่งขวายาง Bridgestone สเปคด้วยกันหมดเลยนะครับสภาพดีมากล้อแม็กแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเป็นยางของเดิมจากป้ายแดงนะครับ นี่ครับมาดูเม็ดอาร์ฝั่งนี้กัน เป็นไง เดิมตอกชัดทุกจุดนะครับสภาพดีสภาพสวย นะครับแล้วก็ สีต่างๆนะครับเนี่ยพอมันโดนแดดเนาะเห็นไหม ตัวจริงอะสวยงามมากมันจะมีเกล็ดมุกนะครับ สวยสีขาว sunrise นะครับผม หรือว่าสีขาวแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ สวยงามมาก นี่ครับเดิมๆหมดเลยสภาพดีสภาพสวย เบาะต่างๆนะครับแล้วก็พวกเม็ดอาร์ประตูสติกเกอร์มอก็นำเข้าโดยบริษัท Honda Automobile เห็นไหมครับเพราะว่ามันผลิตที่อินโดนีเซียเนาะโฉมนี้แล้วก็นำเข้ามาโดย Honda ก็คือรถศูนย์ไทยนั่นแหละครับนี่ครับเม็ดอาร์ เดิมหมดเลยเสากลางคานบนต่างๆเดิมมากนะครับ นี่ฮะสภาพดีมาก เม็ดอาร์ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับกุญแจ push start ครบเลยนะครับสภาพดีมากครับไม่ชนหนักไม่พิวข้ามไม่น้ำท่วมแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าห้องเครื่องเจ้า BRV คันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างเครื่อง 1,500 ซีซีเป็นยังไงนะครับไปชมกัน มาดูฝากระโปรงกันนะครับคันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่เปิดขึ้นมา ฝากระโปรงเดิมนะครับ มาดูได้เลย ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่แกะซอกด้านในไม่แกะแก้มเดิมหมดดูง่ายน้องรถเดิมนี่เห็นไหม ตามส่วนเว้าส่วนโค้งเขาเบ้าโช้ค นี่ของ Honda เดิมอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน นี่เดิมๆเลยสองฝั่งสภาพเดียวกัน นะฮะ ฝากระโปรงแก้มต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ ไฟหน้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับคานหน้าหม้อน้ำเดิมหมดนะครับ รับประกันได้ทุกอย่างครับไม่ชนหนักไม่พิวข้ามไม่น้ำท่วมนะครับแล้วก็ไม่จมน้ำนะครับสภาพดีมากเลยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินไม่ติดแก๊สนะครับรถมัน 30,000 โลเนาะ ก็ถือว่ารถยังใหม่มากๆนะครับใครซื้อรถมือสองตอนนี้ก็คุ้มกว่าแน่นอนเพราะป้ายแดงมัน 900,000 กว่าตอนนี้ราคาลงมาเยอะมากเลยนะครับหายไปหลายแสนแน่นอนนะครับแล้วก็ ระบบต่างๆเนาะเครื่องยนต์ต่างๆโอเคมากนะครับนี่เลยกรองอากาศต่างๆเครื่องยนต์พวกระบบคอยต่างๆก็เป็น4สูบเบนซินนะครับน่าใช้นะครับ ความสะอาดดีเยี่ยมเพราะรถมันใหม่รถมันสภาพป้ายแดงก็ปี 22.23 ก็เพียงแค่ 2-3 ปีเท่านั้นเองนะครับสภาพดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราชมกันนะครับว่าเจ้า BRV คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปชมกันคันนี้ push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม โอเค สภาพดี นิ่ง ๆ เลยนะครับ ไฟหน้าออโต้มีครบเลย ไฟหน้าจอทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับ มีแค่ประตูเปิดอยู่มันก็จะขึ้นไฟตัว I ไว้นะครับ belt ไม่คาด ประตูเปิดอยู่อะไรแล้วแต่มันก็จะขึ้นไฟตัว I นี่คือปกตินะครับ คอยเตือนเรานะครับ เลขไมล์33,000 กิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้นะ เพราะว่านี่เดี๋ยวให้ดู คันนี้เข้าศูนย์อยู่นะครับ ล่าสุดที่ Honda นะครับ เข้าศูนย์วันที่ 1 เดือน 3 นะครับ ปี 68 ตอน 31,000 แสดงว่าเข้าศูนย์มาได้แค่ 2,000 โลนะครับ ระยะต่อไปก็คือนู่นนะครับ 41,000 หรือว่าเดือน 9 นะครับ นี่ของ Honda เขาเลยนะครับ นี่ ประวัติตรงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ประวัติไมล์แท้ก็คันนี้ข้างในเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยเขานะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งก็เป็นพวงมาลัย Paddle Shift นะครับ BRV ให้ Paddle Shift ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลย ไฟหน้าออโต้ตัดหมอกโอเคหมด แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสวยงามมาก ดูแลง่ายดีนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็พวกระบบต่างๆ นี่ power outlet เสียบตัว USB ได้นะครับ พวกนี้มันเสียบอันนี้ได้ ไอตัวเขาเรียกว่า Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ นี่จะให้ดู มันใช้เป็น USB ที่เสียบกับตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่คือหน้าจอปกติเขาใช่ไหม พอเสียบกับตัวที่เป็นเนี่ยเข้าโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็ต้องมานั่งเซตตัว Apple CarPlay นะครับ เห็นไหมขึ้นแล้ว Apple CarPlay เห็นไหมปึ๊บนี่ครับ ทีนี้ก็จะใช้แผนที่ต่างๆเนี่ยเหมือนมือถือเลยนะครับ นี่เห็นไหมทุกอย่าง Apple CarPlay ก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ดูแผนที่ก็จากนี้ได้นะครับ นี่ ใช้งานได้หมดนะครับ ใช้ Google Map เนี่ย ก็คือใช้จากในอิงขึ้นไปเลยเนี่ยจะไปไหนก็เปิดจากนี้ได้เลยนะครับสมมติว่าไปนะครับสมมติไปนี่ก็ นี่เห็นไหมก็ใช้งานตามปกตินะครับ มันก็แม่นยำนะครับ เพราะมันคือเอามือถือเนี่ยขึ้นจอนะครับเล่นเพลงต่างๆ ก็ขึ้นหน้านี้ได้เลย โอเคเลยนะครบถ้วนครับ Android Apple CarPlay ระบบ Android ก็จะเป็น Android Auto เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่เนี่ยคือจอตัวใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว พวกระบบกล้องถอยหลังต่างๆนะครับ ก็เดิมๆเลย สภาพดีสภาพสวย ไฟต่างๆติดครบทุกดวงนะครับ โอเคเลย สวยงามมาก แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้สภาพดีนะครับ มี cruise control มีระบบ lane keeping อะครับของ Honda ที่มันเป็น Honda Safety Sense เนาะที่มันกันการเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยคันนี้ก็มีครบนะครับ สภาพดีเลย Airbag ก็ครบนะครับ Airbag รอบคันเพราะว่ามันตัว EL เนาะตัวท็อปสุด สภาพดีมาก โอเคครับ ก็ราคาเท่าไหร่ไปชมหน้ารถกันไป สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามแน่นอนนะครับ สภาพป้ายแดงเลยครับ กับเจ้า Honda BRV 1.5 EL ปี 2022.23 ไมล์33,000 กิโลไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะครับ ราคา 679,000 บาทนั่นเองนะครับ ป้ายแดง 900,000 กว่าเกือบล้านเนาะคันนี้เหลือเพียงแค่ 679,000 บาทนะครับซื้อเงินสดก็ไม่เสียไป7%นะครับจากไฟแนนซ์ก็เงื่อนไขดีๆดอกเบี้ยสตาร์ท2บาทกว่าก็มีหมดเลยนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมเพียงแค่สนใจซื้อก็โอนมัดจำจองเข้ามาครับ ไฟแนนซ์ผ่านเนาะแชร์ location มาเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมสนใจเงื่อนไขไหนก็ทักมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางนะครับที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำมาเจ้า Honda BRV 1.5 EL นะครับปี2022.23 นะครับคันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบรถใบน้อยๆสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมสนใจซื้อติดต่อที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ